ครับกล่าวสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับผม TeeCross GamePlay วันนี้อยู่ในรายการประวัติธีร์กันอีกแล้วโอ้โหห่างหายกันไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหมอาทิตย์2อาทิตย์ได้ประมาณนั้น ก็ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะคือตอนนั้นที่มีปัญหาคือจอคอมแล้วก็เรื่องคอมด้วยตอนนี้ก็อัปเกรดคอมใหม่แล้วเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเป็นคอมของ iHAVECPU
อยากจะโทรไปขอกับเธอต้องทำไง อยากจะโทรไปขอกับเธอแต่เธอมีคนของใจ อยากจะโทรไปหาเธอแต่เธอไม่สนใจเรา อยากจะโทรไปหาเธอเป็นได้แค่คนแก่เหงา อยากจะโทรไปขอกับเธอต้องทำไง อยากจะโทรไปขอกับเธอแต่เธอมีคนของใจ อยากจะโทรไปหาเธอแต่เธอไม่สนใจเรา อยากจะโทรไปหาเธอเป็นได้แค่คนแก่เหงา
คอมเครื่องนึงเล่นเกมคอมเครื่องนึงเอาไว้อัดคลิปเอาไว้ทำงานเอาไว้ live stream นะ อ่ะก็จะมาเล่าต่ออีกเท้าความตอนที่เราประมาณป.2 ป.3 นะว่าตอนที่มุกได้ให้กระดาษใบหนึ่งไปกระดาษใน เรียกว่าในกระดาษใบนั้นได้เขียนว่า ที เราชอบทีนะ ผมก็เอะใจเฮ้ยชอบแบบไหนวะ ผมก็รอ ยังไม่ได้ถามเลยมุกก็เดินไปเตรียมลงไปข้างล่างไปเข้าแถวแล้วอ่ะ ผมก็โอเค ลงไปเข้าแถว พอตอนนั้นถ้าจำไม่ได้ถ้าจำไม่ผิดอยู่ชั้น3ใช่อยู่ชั้น3ผมก็ลงมาเข้าแถวกันลงเข้าแถวข้างล่าง พอเข้าแถวอะไรเสร็จผมก็ขึ้นมาเรียนมุกนั่งอยู่ข้างหน้า มุกก็ไม่คุยด้วยอยู่ดีก็มุกไม่คุยอ้าวอะไรวะอ้าวผมก็รอพักเที่ยง ผมก็เขียนในกระดาษว่า เที่ยงนี้ขึ้นมาเจอกันหน่อยนะแบบ มุกน่าจะรู้ว่าผมจะถามอะไรอ่ะผมก็ให้มุกไปปุ๊บผมก็ลงไปกินข้าวประมาณ3คำมั้งอิ่มเพราะว่ากับข้าวที่นั่นก็ อย่างที่โรงเรียนทั่วไปอ่ะผมก็อิ่มปุ๊บ ถ้าจำผิดตอนนั้นก็อย่างที่บอกคือป.2 ป.3 ผมกินข้าวเสร็จผมก็ขึ้นมาบนห้องไม่ได้ขึ้นมาทำอะไรนะคือยังไม่เจอมุกขึ้นมาก็ขึ้นมาอ่านหนังสือการ์ตูนเพราะว่าตอนนั้นผมซื้อหนังสือการ์ตูนมาอ่านก็คือหนังสือนารูโตะแอบเอามาโรงเรียนนะแล้วก็มาอ่านที่โรงเรียนคืออ่าน ผมมีหนังสือนารูโตะเยอะมากคือเป็นคนที่ชอบการ์ตูนนารูโตะมากตอนนั้นผมก็ซื้อหนังสือการ์ตูนนารูโตะมาอ่านใช่ไหมผมก็อ่านอ่านอ่านไป จนผมได้ยินเสียงผู้หญิงขึ้นมาแล้วได้ยินเสียงผู้หญิงคือผมนั่งท้ายห้องไงได้ยินเสียงคนขึ้นมาเสียงผู้กลุ่มผู้หญิงผมก็น่าจะไม่ใช่มุกหรอกมั้งอาจจะไม่มีมุกมาด้วยผมก็อ่านไป สักพักถ้าจะไม่ผิดคนที่ทักผมคนแรกก็ไมค์หรือปายเนี่ยถ้าจะไม่ผิดเดินมา ไมค์หรือปายทักแล้วก็มีนุ่น แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งใครวะ อุ้มแล้วก็คนสุดท้ายก็เป็นมุกที่โผล่มาผมว่าเอ้ย ทำไมมุกมาวะ สักพักมุกก็มานั่งข้างหน้าโต๊ะผมใช่ไหมผมว่าอ่ะไม่อะไรผมว่าอ่ะอ่านการ์ตูนต่อ จนมุกหันมา ที่บอกว่าจะคุยอะไรอ่ะจะคุยอะไรเหรอผมก็ถามว่า ชอบแบบไหน ชอบแบบไหน มุกก็เงียบ มุกก็เงียบใส่ผมยังไงมุกก็แบบ เงียบใส่ไม่พูดเลยนะ แล้วมุกก็ถามว่าทีชอบเราแบบไหนอะ เราก็ชอบทีแบบนั้นผมว่าเฮ้ย กูชอบเขาแบบนั้นอะ ก็ไม่อะไรก็บอกว่าชอบแบบคนรักอะไรอย่างงี้คนชอบอะไรอย่างงี้ไม่ใช่แบบไม่ได้ชอบแบบเพื่อนเพราะว่าไม่กล้าพูดคำว่าแฟนอะเข้าใจปะแต่แค่พูดแบบไม่ได้ชอบแบบเพื่อน แล้วมุกก็พยักหน้า เหมือนตอนนั้นมันไม่รู้ว่าเป็นแฟนหรือเปล่านะมันเรียกคำว่าแฟนไม่ได้แต่เหมือนแบบว่า puppy love ที่รู้ใจกันคือเหมือนเรียกว่าแฟนคนแรกเลย puppy love ที่รู้ใจกันมากคือแบบว่า เอ้ยไปนี่ด้วยกันนะ ไปนี่ด้วยกันก็คือไปซื้อของกินด้วยกันกลับบ้านไปส่งอะไรด้วยกัน ก็คือมันมีรอบนึงที่ ไปเดินสวนเฉลิมก็มีเพื่อนไปด้วยแหละมีเพื่อนไปด้วยใครจะไปสองคนเด็กมันไม่กล้าไปสองคนหรอกก็มีเพื่อนไปเล่นสวนเฉลิมกันตอนนั้น นัดกัน ผมก็ ห้าวไง เริ่มปั่นจักรยานละ ขี้เกียจนั่งมอเตอร์ไซค์พ่อ ปั่นจักรยานจาก บ้านตรงสามแยกผมจะให้คนดูภาพนะผมจะขึ้นภาพดูตรงนี้บ้านผมสามแยก ใครที่อยู่จังหวัดนนท์น่าจะรู้ปั่นจักรยานตั้งแต่สามแยกไปถึงวัดเฉลิมสวนวัดเฉลิมเลย เด็กประถม คือห้าวอ่ะเราเป็นเด็กห้าวเพราะตอนเราก็ drop เรียนมาปีนึงใช่เราก็ได้อายุเยอะกว่าเราก็โอเคเราก็แบบมีเหมือนมีวุฒิภาวะหรืออะไรด้วยใช่ไหมอ่ะ ผมว่าปั่นจักรยานตั้งแต่บ้านไปสวนวัดเฉลิม พอไป สวนวัดเฉลิมปุ๊บผมก็พกโทรศัพท์อย่างที่บอกเป็นโทรศัพท์ปุ่มกดมันมีเกมบอลเกมงูผมก็ จอดจักรยานแล้วก็เล่นเกมบอลเกมงูรอตรงหน้าประตูสวนวัดเฉลิมหน้าทางเข้าอ่ะผมก็รอเพื่อนเพื่อนก็งงเฮ้ยผมมาไงผมก็ปั่นจักรยานมา ยุคนั้นยังไม่ค่อยมีใครปั่นจักรยานนะพอผมปั่นจักรยานมาปุ๊บเฮ้ยทีปั่นจักรยานมาเหรอเฮ้ยทีแม่งเท่ว่ะเนี่ยอะไรอย่างงี้ พอมาครบปุ๊บผมก็ไปถ่ายไม่เรียกว่าเหมือนไปถ่ายรูปมันจะมีถ่ายรูปไปถ่ายรูปเล่นไปเล่นของเล่นกันแล้วก็ตอนนั้นเป็นงานกลุ่มด้วยถ้าจำไม่ผิดเป็นงานกลุ่มทำงานกลุ่มแล้วทำงานกลุ่มมันเลย ก็ไปทำงานกลุ่มกันอะไรอย่างงี้ พอถึง เวลาเที่ยงบ่ายๆจะกลับบ้านกันแล้วเพราะว่าเรามากันแป๊บเดียวไงเราไม่ได้แบบมาถึงเย็นตกเย็นอะไรอย่างนั้นไม่ได้เพราะบางคนก็ ที่บ้านผู้ปกครองเป็นห่วงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ผมก็ อยู่เล่นตรงนั้นอะ ประมาณถึงประมาณบ่ายสองได้มั้งบ่ายสองบ่ายหนึ่งบ่ายสอง ผมว่าเอ้ยก่อนกลับบ้านไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไหมเพราะเราก็มีพกเงินกันมาแบบ50มั่งบางคน50 บาทมั่ง60 บาทมั่งใช่ไหมก็ถือว่าผมพกมาเยอะอยู่ก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน ไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางเสร็จปุ๊บมันจะเป็นในซอยวัดเฉลิมมันจะมีก๋วยเตี๋ยวอยู่ฝั่งซ้ายถ้าเกิดหันหน้าออกซอยใช่ไหมแล้วข้างหลังเป็นสวนเฉลิมอ่ะ ฝั่งซ้ายมันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวผมก็ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกัน นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จพอถึงเวลากลับบ้านผมก็ ปั่นจักรยานกลับ คนอื่นผมบอกว่าเดี๋ยวรอให้ผู้ใหญ่มารับให้ผู้ปกครองมารับผมกลับคนสุดท้ายได้อย่านั่งรอผมก็นั่งรอนั่งคุยกันแบบว่าเล่นมุกเล่นอะไรกันแซวอะไรกันอย่างนี้ จนแซวไปแซวมาจนมีคนแซวว่า เฮ้ยที มึงกับมุกเป็นแฟนกันบ้าเอ้ยมึงกับมุกเป็นนั่นนี่กันบ้าผมก็เอ้ยนั่งเงียบ นั่งเงียบก่อนเฮ้ยเปล่าไม่ได้เป็น จน มุกหันมามองหน้าผมแล้วก็บอกว่าเป็น เหี้ยแบบ จุดพีคก็คือเฮ้ยผมไม่คิดว่าเราคิดอยู่ฝ่ายเดียวไง แล้วพอคนอื่นกลับบ้านเสร็จมันก็แซวอะไรกันเสร็จใช่ปะ พ่อแม่มารับผู้ใหญ่มารับอ่ะกลับบ้านปัน แล้วพอเหลือผมกับมุกไอ้เหี้ยมันเหมือนในหนังซีรีส์ที่แบบ ผมคิดว่ามีแต่ในละครตอนยังไม่เคยดูละครไม่เคยดูซีรีส์ไงผมแต่พอโตมานั่งคิดอะไอ้เหี้ยนึกว่าชีวิตกูมีแต่ในละครอะทั้งที่ไม่ใช่อะ มุกก็ถามว่าที่บอกว่าไม่ได้เป็นอะ ไม่อยากเป็นเหรอผมก็เปล่าไม่กล้าพูดเขินเพื่อนอายเพื่อน มุกบอก ตอนแรกเราก็เขินนะ แต่เราพูดไปเลยดีกว่าอ่ะผมว่าโอเคงั้น ถ้าเกิดใครถามเราเราก็จะบอกว่าเป็นนะโอเคผมก็พูดอย่างนี้ มุกก็ถามว่า กลับบ้านไงผมว่าเอ้ยก็ปั่นจักรยานมาเดี๋ยวปั่นจักรยานกลับแล้วผมก็ถามมุกว่ากลับยังไง แม่มารับหรือเปล่าหรือพ่อมารับไหมบอกว่ามุกก็บอกว่า มุกก็โทรถามพ่อกับแม่ แล้วเหมือนแม่มุกถามอะ อยู่กับใครเหรอลูกพอมุกบอกว่าอยู่กับผมอะแม่บอกอ๋องั้นกลับกับทีก็ได้ให้ทีมาส่งคือแม่มุกอาจจะเรียกว่า ไว้ใจผมเพราะว่าผมเป็นเพื่อนสนิทมุกที่แบบว่าเสาร์อาทิตย์คือ ผมเป็นเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งที่ไปเจอแม่มุกกับพ่อมุกบ่อยมาก คือแบบว่าอ่ะเขาเชื่อใจเราอ่ะเพราะว่าผม เรียกว่าเป็นเด็กเรียบร้อยเจอผู้ใหญ่ไหว้ตลอดเพราะว่าแม่ผมสอนมาอย่างเงี้ยเจอผู้ใหญ่ไหว้ตลอดไม่ว่าเจอที่ไหนหรืออะไรยังไงผมไหว้ตลอดคือผมเป็นคนที่ไม่ใช่คนมือหนัก อ่ะผมก็ไหว้ผู้ใหญ่ตลอดอย่างงี้ใช่ไหมแม่ก็บอกว่างั้นให้ทีมาส่งทีเอามอไซค์มาหรอหรือปั่นจักรยานมาผมก็บอกเอาผมปั่นจักรยานครับ แล้วแม่บอกอ๋อถ้าเกิดปั่นจักรยานกลับก็ปั่นกันดีๆนะอ่ะผมก็พามุก ตอนแรกอ่ะคือเดินจูงจักรยานไม่กล้าให้นางซ้อนคือกลัวนางแบบไม่นั่ง แต่พอพักๆนางว่าปั่นจักรยานก็ได้ผมก็พานางปั่นจักรยานไอ้เหี้ยแม่ง feel เหมือนหนังแฟนฉันเลยแบบ feel อย่างนั้นเลยแบบไอ้เหี้ยเขินอะเขินนะเว้ยคนที่ขับอะเขินแล้วกูแบบ เฮ้ยไอ้เหี้ยเราเป็นแฟนกันแล้วหรอหรือแบบเป็นอะไรอย่างงี้แล้วหรอเขินนะเว้ยตอนนั้นอ่ะก็ปั่นจักรยานกลับไอ้เรื่อง detail ตอนที่ไปส่งเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมาก ถ้าเกิด จุด peak เลยจุด peak ที่ peak ชีวิตผมเลยก็คือตอนป.3 ตอนป.3 นี่เรียนกับคุณครูคนหนึ่งที่ ดุดุทุกวันนี้ผมเข้าใจคุณครูนะว่าทำไมครูก็ถึงดุนักเรียน คุณครูเขาว่าชื่อคุณครูจินตนาคุณจินตนา ครูจินตนานี่จะเป็นครูสอนภาษาที่ดุมากดุและโหดมากคือผมกลัว ตอนนั้นผม มันมีฟีลหนึ่งมั้ง ที่ผมลืมทำการบ้านนะ วันนั้นเพราะว่าวันนั้นอะไปเที่ยวกับพ่อแม่อะไรอย่างงี้กลับมาบ้านดึกใช่ไหมผมว่าหลับเลยลืมทำงาน มุกก็โทรมาประมาณ 3 4 5 สายผมไม่ได้รับ ผมก็หลับไปใช่ไหมตื่นเช้ามาไอ้เฮ้ยงานยังไม่ทำเพราะว่างานมันยากมากคือให้แต่งกลอนแบบเหมือนเขียนกลอนอะไรเองอ่ะของเด็กอ่ะ ผมว่าไม่ได้ทำไอ้เหี้ยเห็นคนอื่นโดนตีสักพักเห็นคนอื่นโดนตีไม่ไหร่อยู่ดีน้ำตาไหล แบบ ครูก็ถามว่าร้องไห้ทำไม <laughs> ผมว่าแบบยังไงอ่ะกลัวเป็นเด็กมันกลัวนะตอนนั้น แล้ว พอถึงเรียนไปเรื่อยครูพูดถึงเรื่องความฝัน ผมตอนเด็กอ่ะ ตอนเด็กที่เคยคิดนะอยากจะเป็นนักบิน อยากเป็นสจ๊วตอยากเป็นนักบินเป็นไงล่ะหน้าตาอย่างกูทุกวันนี้ทำ YouTube เป็นช่างสักเป็น สตรีมเมอร์ <laughs> พลิกจากที่แบบเด็กไม่เอาไหนเด็กที่ไม่เรียนที่แบบว่าไม่เอาไหนเลยมาเป็นสตรีมเมอร์เป็นยูทูบเบอร์เป็นช่างสักที่ เคยคิดอยากจะเป็นสจ๊วต แล้วครูก็บอกว่าเอ้ยเหมือนครูแซวนะเหมือนครูแซวผมไม่รู้หรอกว่าครูเขาพูดยังไงแต่ ความรู้สึกเด็กในตอนนั้นนะอันนี้อาจจะดึงดราม่าหน่อยนะคือเขาพูดว่า เรียนไม่เก่งขนาดนี้เป็นไม่ได้หรอกสจ๊วตเป็นไม่ได้หรอกบินเป็นได้แค่คนกวาดลานบินหัว หงอยเพื่อนในห้องก็หัวเราะแต่มุกอะไม่หัวเราะมุกก็ เขียนกระดาษมาบอกว่าไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่บอกอย่างนี้ เพื่อนที่นั่งข้างผมก็ชื่ออะไรวะ นึกแป๊บ ผู้หญิงเป็นผู้หญิงเหมือนกันแต่ผมไม่ได้คิดอะไรไงชื่อ นุ่นหรือไม้เนี่ยแหละถ้าจำไม่ผิด นุ่นกับไม้ก็เข้าใจผมแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรผมก็โอเคแบบว่า เข้าใจอะความรู้สึกที่เขาพูดกันอะ ตอนเด็ก เราไม่คิดแต่พอโตมาเราคิดแล้วเหมือนเป็นการบูลลี่ ผมก็โอเคไม่คิดอะไรมากผมก็มีเศร้าๆหน่อยที่แบบว่าโดนว่าอย่างนั้นใช่ไหม จนมันเกิดเหตุการณ์ที่เหมือนในหนังแฟนฉันเลย ตอนป. 4 เพราะป. 3 นี่ไม่มีอะไรหรอกเพราะป. 3 ไม่ค่อย มีวีรกรรมอะไรอยู่แล้ว แต่พอขึ้นป. 4 เนี่ย มัน เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่า เข้าค่ายลูกเสือด้วยยังไม่อยากลงดีเทลตอนนั้นอยากไว้ตอนหน้า ก็คือเข้าค่ายลูกเสือมันจะมีเข้าค่ายธรรมะเข้าค่ายลูกเสือใช่ไหม อ่ะไปเข้าค่ายธรรมะจำไม่ได้ว่าเข้าค่ายธรรมะที่ไหนที่ แต่มันเปลี่ยนชีวิตผมเลยก็คือผม สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตผมเลยคือตอนนั้นอ่ะ ผมได้ เครื่องเล่นเกมครั้งแรก เครื่องเล่นเกมเครื่องแรกเลยก็คือ เครื่อง Play 2 เครื่องเล่นเกมเครื่องแรกในชีวิตที่แบบว่า ได้มาแล้วก็ได้ครอบครองได้เล่น เกมแรกที่ผมเล่นนั้นก็คือ ถ้าจำไม่ผิดก็เป็นเกม God of War เกม God of War ที่เกมที่เล่นนะเกม God of War แล้วก็เกมมวยปั้ม และเกม Harvest Moon หรือเกมอะไรทั่วไปที่เขาเล่นกันสมัยนั้นยุคนั้น ผมก็ เริ่มชอบเกมแล้วเริ่มชอบเกมมากขึ้นเลยเพราะว่าตอนนั้นก็อยู่ร้านคอมด้วยใช่ไหม ก็มีเครื่องเกมของตัวเองเริ่มชอบแล้ว เริ่มคลั่งไคล้กับเกมแล้วเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วแต่พอไปเข้าค่ายธรรมะมันไม่ได้แตะเกมใช่ไหม พอกลับมาจากค่ายธรรมะก็แตะเกมแล้วก็เริ่มชอบเรื่อยๆเริ่มชอบอีกเรื่อยๆเริ่มเล่นเรื่อยๆเริ่มเล่นหนักเรื่อยๆ จน มีกระทั่งวันหนึ่ง ผมได้แบบว่าเปิดโลกของตัวเองก็คือ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ จบคลิปเพียงเท่านี้เหมือนเดิม ก็ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพูดกันว่า เกิดอะไรขึ้นผมได้เจออะไรสิ่งที่เปิดโลกผม นะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปผมต่อไปด้วยครับผม คลิปหน้าเป็นอะไร มาดูกัน คลิปนี้อาจจะไม่รู้ว่าสั้นหรือยาวหรือเปล่านะ แต่ อยากให้คนดูลุ้นน่ะอยากให้คนดูดูอ่ะ เอางี้ ถ้าคลิปถึง50ไลค์50ไลค์100วิว50ไลค์นะ50ไลค์100วิว จะมา มันน่าจะถึงอยู่แล้วเพราะคนน่าจะอยากดูอยู่แหละ50ไลค์ถึง100วิวขอหน่อยแล้วกัน อยากให้ถึง ขอหน่อยให้มีกำลังใจในการทำคลิปหน่อยนะ50ไลค์100วิวนะยังมีกำลังใจอ่ะแบบเฮ้ยคนอยากดูจริงๆอ่ะ โอเคนะครับผม ก็บ๊ายบาย see you again next time นะครับผม
ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจจะอย่างไรไม่